ค่ะวันนี้จะพาทำคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะ อันนี้เป็นเนยออคิดค่ะ เนยเค็มออคิดนะคะ สี่ร้อยกรัมค่ะ เราก็ปั่นนะคะ ปั่นเบาๆนะคะ ให้เนย เป็นสีขาว ให้เนยจะเป็นสีขาวนวลๆนะคะ แล้วเราก็เติมเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เติมเกลือหนึ่งช้อนชาเสร็จ ก็เติมด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ใส่เกลือไปแล้วนะคะหนึ่งช้อนชา ก็ตีให้ เข้ากันให้นวลๆนะคะ อันนี้ก็จะต้องให้นวลๆออกขาวๆนิดนึงนะคะ เราจะมองเห็นเป็นขาวๆ เราก็พอนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายแดงนะคะ คือโอทึงอะค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ตัวนี้จะใช้น้ำตาลโอทึง สี่ร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ค่อยๆโรยลงไปนะคะ ค่อยๆโรยลงไปค่ะ ใกล้ๆหน่อย ค่ะ ค่อยๆโรยลงไปนะคะ ค่ะ จนหมดนะคะ จนน้ำตาลเข้ากันดีแล้ว ความแรงของ speed ก็คือไม่ต้องแรงมากนะคะ พอน้ำตาลให้มันเข้ากันค่ะ ค่อยๆค่อยๆใส่ไปนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ พอ ส่วนผสมเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็ค่อยๆใส่ไข่นะคะแค่นี้ก็เบา speed ลงมานิดนึงนะคะ ค่อยๆใส่ไข่ที่เราตอกไว้สี่ฟองนี้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ อย่าใส่ทีเดียวนะคะ มันจะเหลว แล้วก็การที่จะผสมให้เข้ากันมันจะยากนิดนึงนะคะ ค่ะ ใส่ไข่ไปทีละใบค่ะ ใส่จนหมดนะคะ ใส่ไข่จนหมด ค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ เดี๋ยวนี้ มันยังไม่เข้ากันเห็นไหมคะ ก็รอให้มันเข้ากันสักแป๊บหนึ่ง เสร็จพอเมื่อเราใส่ไข่หมดนะคะ สี่ใบ ไข่ใส่ไข่สี่ใบ เสร็จสิ้นนะคะ ตีเพิ่มไฟนิดนึง เพิ่ม speed หน่อยนึงนะคะ เพื่อให้มันเข้ากัน ค่อยๆกด speed ไปนะคะ สักพักหนึ่งพอเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็ปิด speed อะไร ค่ะ นี่คือแป้งว่าวนะคะ แป้งว่าวนี่ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ไป อันนี้เป็นแป้งว่าว ห้าร้อย กรัม ผงฟู ยี่สิบ กรัม แล้วก็เบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ร่อนให้เข้ากันก่อนนะคะ ร่อนให้ให้เข้ากันก่อน แล้วเราก็ค่อยๆใส่เทลงไปในเครื่องนะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันได้ดี ก็จะเริ่มแบบว่าเนียนๆนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันเริ่มเหนียวนิดนึงแล้วนะคะ ไม่ต้องเหนียวมากนะคะ เดี๋ยวแป้งแข็งค่ะ มันจะไม่กรอบนะคะ คุกกี้เราไม่ให้เหนียวมากนะคะ มันจะแป้งมันจะไม่กรอบนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมข้าวโอ๊ตค่ะ อันนี้จะมีข้าวโอ๊ตเมล็ดแตงโมนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เมล็ดฟักทองค่ะ แล้วก็จะมีงาดำงาขาว เมล็ดอัลมอนด์นะคะ ผสมลงไปค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่ะ ให้เขาปั่น ให้เขาปั่น ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ เขาจะได้ทั่วนะคะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป จริงๆ แค่คลุกเคล้าข้างนอกก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่วันนี้ทำเยอะขึ้น เราก็เลย คือปั่นเองอาจจะปวดแขนนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเอาออกมาข้างนอกแล้วเราคลุกเองอาจจะปวดแขน แต่ตอนนี้เราก็ใช้เครื่องช่วยไปก่อนนะ อันนี้ค่อยๆใส่ไปนะคะ ค่อยๆใส่ ค่ะ ใส่ค่อยๆใส่ไปจนหมดนะคะ